ทรงผมใครตัดให้
พี่หมูตัดให้ครับ
พี่หมูนิสัยไม่ดีนะตัดเร็วซามมากเลยค่ะ พระจะทำโทษอย่างหนัก กับไอ้คนพูดเฮี้ยในบ้าน เฮี้ยเนี้ย นะ
ครับผม
ดูก็ตัดไม่ดีเลยนะ ตัดไม่ตรง อ๋อถ่ายรูปมาเลยค่ะ
รัตนา รัตนา
เขาถ่ายรูปอยู่
สอนเด็กอ่าน1 ถึง 10เลย อ่าน1 ถึง 10สอนเด็กไปเลยมันอยากเรียนหนังสือกับครูรัตนา
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะ
จริงๆเอาสอนเด็กก่อน
ชีวิตจริงเนี่ยจะพูดให้พี่โนดรู้เลย
สอนเด็กก่อนเร็ว
1
ครับ
2 3
พูดตามดิ
เอาพูดตามเลย
ครับผม
1
1
2
2
3
3
4
4
5
5
6
6
7
7
8
8
9
9
10
10
เรียบร้อย เอาถ่ายรูปนะจะตั้ง
วันวัน
พี่เขาถ่ายรูปนะ
วันภาษาอังกฤษไง
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยอย่างหนัก
แล้วฟังภาษาอังกฤษแล้ว
one
1
two
2
three
3
four
4
five
5
six
6
seven
7
eight
8
nine
9
ten
10
เรียบร้อย
ครับ
เซเว่น
เซเว่นแล้วไง
เปิด24 ชั่วโมงป่ะ
เขาถ่ายรูปอยู่นะ
อ้าวภาษาอังกฤษ
คุณไม่ต้องให้ฉันพูดฉันเหนื่อยมากเลยนะ
RAT แล้ว